ดร.ประภาภรณ์ ภูขาว เกิดวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2519 ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 8 หมู่ที่ 9 ตำบลวังสามหมอ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ในปีพุทธศักราช 2541 ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา ในปีพุทธศักราช 2551 และระดับปริญญา เอก
Wave Beats Music.
ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในปีพุทธศักราช 2557 ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2541 ณ โรงเรียนบ้านยวด อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 ตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่ดร.ประภาภรณ์ ภูขาว มาดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 ท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานในหน้าที่ โดยช่วยท่านกัมปนาท ศรีเชื้อ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 ในการบริหารจัดการเขตพื้นที่การศึกษาให้ประสบความสำเร็จ ตามแนวทางการพัฒนาเขตพื้นที่การศึกษาที่กำหนดไว้ มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานต่างๆในเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลรับผิดชอบกลุ่มงานในเขตพื้นที่ ดังนี้ 1. กลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา 2. กลุ่มอำนวยการ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ประสานส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา วิจัย พัฒนาเกี่ยวกับการประเมินผลการจัดการศึกษา นิเทศ ติดตามและปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง กลุ่มอำนวยการ กำกับดูแลงานสารบรรณของเขตพื้นที่ ช่วยอำนวยการเกี่ยวกับงานอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อมและยานพาหนะ ส่งเสริมการจัดสวัสดิการ สวัสดิภาพภายในสำนักงานเขต สนับสนุนการปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย ภายใต้แนวคิดที่ว่า การได้รับโอกาสคือการพัฒนา ดร.ประภาภรณ์ ภูขาว ได้ใช้ความรู้ความสามารถในการเป็นคณะทำงาน คณะกรรมการ ปฏิบัติงานต่างๆที่ได้รับมอบหมาย จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนี้ 1. กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา เป็นเลขานุการโครงการครูรักถิ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2. สำนักงานกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา 3. ศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองช่วยเหลือนักเรียน เป็นวิทยากรประจำสมรรถนะโครงการ ฝึกอบรมครูประจำชั้น เพื่อเป็นนักจิตวิทยา ประจำสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4. สำนักงานพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการ เป็นคณะทำงานโครงการส่งเสริมสมรรถนะครูผู้ช่วย สู่การเป็นครูมืออาชีพ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 5. สำนักงานนโยบายและแผน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นคณะทำงานโครงการพัฒนาจัดการศึกษา โรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร และโรงเรียนในพื้นที่เกาะ
สวัสดีค่ะ ประภาภรณ์ ภูขาว รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 ในการปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ซึ่งมีบทบาทหน้าที่ในการช่วยบริหารงานสำนักงานเขตพื้นที่ ร่วมกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ผอ.กลุ่มต่างๆ ในสำนักงานเขต และงานต่างๆที่ได้รับมอบหมาย ภายใต้การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทำให้การปฏิบัติงานในหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ได้รับมอบหมาย กำกับดูแล ในกลุ่มอำนวยการ และกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ขับเคลื่อนการพัฒนาสำนักงานเขต ไปได้ด้วยดี ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือและให้โอกาสรองได้มาบริหารงานที่สำนักงานเขตแห่งนี้ ในส่วนของอื่นๆนั้น ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ในการที่ออกเยี่ยมนิเทศ และการให้ความร่วมมือการทำงานระหว่างเขตพื้นที่ และสถานศึกษาเองนั้น ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ